ข่าวดี บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนมีนาคม 2564 รับเงิน 11 เด้ง มีเราชนะ 3,500 บาทด้วย และมีรายการกดเงินสดออกมาใช้ได้ มีรายการอะไรบ้างฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นับถอยหลังเพียงอีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 1 มีนาคม 2564 แล้วนะคะ ซึ่งความช่วยเหลือรอบใหม่ก็จะเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนมีนาคม 2564 นี้ นอกจากผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับความช่วยเหลือตามปกติแล้ว ก็จะยังมีวงเงินจากโครงการเราชนะเพิ่มเติมทำให้เดือนนี้มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรัวๆถึง 11 เด้งด้วยกันนะคะ ซึ่งตารางเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนมีนาคม 2564 ก็มีดังนี้นะคะ ในวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็มีเงินเข้าอยู่ทั้งหมด 4 รายการด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 นะคะ ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ค่ารถโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่ารถเมล์ขสมก.และรถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ 6 จังหวัดปริมณฑลนะคะ ค่ารถโดยสารบขส.หรือว่ารถทัวร์บขส.จำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ที่ถือบัตรคนจนก็จะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะ และค่ารถไฟ 500 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ที่ถือบัตรคนจนก็จะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวงเงินที่2นะคะ นั่นก็คือวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร ในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าอื่นๆ ที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรคนจนก็จะได้รับวงเงินซื้อสินค้าทุกคน แต่ว่าไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 200 ถึง 300 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะต่อไปเป็นวงเงินที่ 3 นะคะ นั่นก็คือวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตร เพิ่มเติมอีกคนละ 500 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวงเงินที่ 4 นะคะ นั่นก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG หรือว่าก๊าซหุงต้มจำนวน 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะคะ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับทุกคน และก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานนะคะ ภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ว่าไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นวันที่ 5 มีนาคม 2564 นะคะ ก็จะมีเงินเข้าอีก 1 รายการนะคะ เป็นวงเงินรายการที่ 5 ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเงินโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งเงินโครงการเราชนะก็จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 675 บาทถึง 700 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ เงินส่วนนี้นะคะไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นวงเงินที่ 6 นะคะ วันที่ 12 มีนาคม 2564 นะคะ ก็จะเป็นเงินโครงการเราชนะนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 675 บาทถึง 700 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 18 มีนาคม 2564 นะคะ ก็จะมีเงินเข้าอยู่ 2 รายการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ก็คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และก็ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะมีการโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรคนจนในวันที่ 18 มีนาคม 2564 และสามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ในวันที่ 18 มีนาคม 2564 นะคะ ก็จะมีเงินค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ นั่นก็คือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะมีการโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรคนจนในวันที่ 18 มีนาคม 2564 และก็สามารถที่จะนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะวันที่ 19 มีนาคม 2564 นะคะ ก็จะมีเงินโครงการเราชนะเข้านะคะ คนละ 675 บาทถึง 700 บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ ต่อไปนะคะประมาณวันที่ 22 มีนาคม 2564 นะคะ ก็จะมีเงินเข้าอีก 1 รายการนะคะ นั่นก็คือเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทสำหรับผู้ที่ได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะคะ ก็จะต้องเข้า 3 เงื่อนไขดังนี้นะคะ 1. เป็นผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป 2. มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และ 3 มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยวงเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาท จะโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของบัตรคนจน ประมาณวันที่ 22 มีนาคม 2564 และก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะ ก็จะมีเงินเข้าอีก 1 รายการนะคะ นั่นก็คือเงินโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งเงินโครงการเราชนะนะคะ วันที่ 26 มีนาคม 2564 ก็จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 675 บาทถึง 700 บาทตามเกณฑ์รายได้ของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเงินโครงการเราชนะนะคะ ก็สามารถสะสมใช้ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ อย่าลืมนะคะเงินโครงการเราชนะนะคะ สามารถสะสมใช้ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ไม่ได้ใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ วงเงินของโครงการเราชนะก็จะถูกตัดสิทธิ์ทิ้งทันทีเลยนะคะ นี่นะคะก็คือรายการเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมีนาคม 2564 ก็มีอยู่ทั้งหมดจำนวน 11 เด้งด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ